เมนูนี้หรอยๆ ฟินๆ กินกันแบบลืมอ้วนเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่เป็นคอทุเรียนมาจ้า มาจ้า นี่แอนจะทำเมนูน้ำกะทิทุเรียน ทุเรียนนี่ก็เป็นทุเรียนที่สวนบ้านแอนเองค่ะ เป็นทุเรียนสุกที่แอนแช่ฟรีซไว้ วันนี้นึกอยากกินก็เลยเอาออกมาทำ ก็เอาทุเรียนมาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ทุเรียนที่จะเอามาทำน้ำกะทิต้องเป็นทุเรียนที่สุกจัด เพราะเขาจะมีความหวานเค็ม เวลาเอามาทำน้ำทุเรียนแบบนี้จะหรอยมากๆ ค่ะ แกะเอาแต่เนื้อแล้วแอนก็จะใช้มีดนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้ เวลาแม่ส่งทุเรียนมาให้แอนก็จะแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ฟรีซไว้ พอนึกอยากกินก็เอามากินตอนไหนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆ ดูเนื้อทุเรียนวันนี้สิคะ น่าทานมากๆ เนื้อทุเรียนที่เพื่อนๆ เห็นนี่เป็นเนื้อทุเรียนพันธุ์หมอนทองค่ะ ได้เนื้อทุเรียนแล้วก็ไปตั้งหม้อใส่กะทิเลย ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว แอนไม่ได้ใส่น้ำตาลมะพร้าวเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้ทุเรียนหวานเค็มจัดมากๆ ไฟแค่พอกะทิอุ่นๆ ก็ตามด้วยเนื้อทุเรียนลงไปได้เลย วันนี้จัดเต็มเนื้อทุเรียนเหมือนเดิมค่ะ หม้อเติบๆ เพื่อนๆ ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะ เดี๋ยวทุเรียนจะเละ เอาแค่พออุ่นๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยมากๆ เห็นเนื้อทุเรียนแบบนี้อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันดีกว่า บ้านแอนเวลากินน้ำกะทิทุเรียนแบบนี้จะไม่ได้กินกับข้าวเหนียวมูนนะคะ จะกินกับข้าวเหนียวแบบธรรมดาเลย แล้วก็ตักน้ำทุเรียนลงบนข้าวเหนียวของเราเลย ทุเรียนดูนุ่มละมุนน่าอร่อยมากๆ ค่ะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าแอนขอชิมก่อนละกันนะคะ ตักแบบคำโตๆ ค่ะ ถึงจะสะใจ แล้วก็เอาเข้าปากไปเลยค่ะ มันหรอยได้แรงอกค่ะเพื่อนๆ